สวัสดีครับวันนี้เราพามาเปลี่ยนกรองโซล่านะครับเนาะถ้าท่านดูคลิปนี้จบนะครับท่านจะสามารถเปลี่ยนกรองโซล่าเองนะครับโดยที่ประหยัดตังค์ในกระเป๋าไปอีกหลายบาทเลยทีเดียวนะครับขั้นแรก เนี่ยเราต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับปลั๊กก็จะมีอยู่2ที่นะครับปลั๊ก ก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยถอดปลั๊กตรงนี้ออกก่อนนะครับ ด้านข้างนะครับตุกกุกกักสักหน่อยนะครับถอดปลั๊กออก ครับ ปึ๊บถอดออกเรียบร้อยครับตัวที่2ครับ ตัวที่2คือปลั๊กตรงนี้ครับกดลงไปครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับถอดปลั๊กออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาดูหางปลานะครับเนาะ หางปลาตัวนี้ครับ หางปลาคือตัวนี้นะครับ ก็กุกกักนิดนึงนะครับ นี่คือตัวหางปลานะครับมองเห็นไหมครับ นะครับ นี่คือตัวหางปลา ครับหมุนเอาน้ำมันออกก่อนนะครับเนาะหมุนนิดนึงก่อนครับ หมุนพอมัน ขยับนิดนึงนะครับ หมุนเสร็จแล้วนะครับออกมานิดนึงแล้วนะครับ เราก็ นำเอาขวดนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ขวดที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับ เอาผ้ารองนิดนึงนะครับ ผ้ารองกัน รอยนะครับที่จะเกิดจาก ตัวเรานะครับเอาขวดรองนะครับ ขวดรองตรงหางปลานะครับแล้วเราก็ทำการหมุนหางปลาออกไปเลยนะครับ นะครับ กลับนิดนึงครับ เราสามารถยกนี้ขึ้นได้นิดนึงครับ โอเค พอได้ที่แล้วนะครับเราก็ทำการถอดหางปลาตรงนี้ออก น้ำมันก็จะไหลออกมาครับ เป็น B20 นะครับ เติม B20 ครับกองคงดำหน้าดูแล้วครับเติมมานานแล้วนะครับ นะครับน้ำมันแดงเลยครับ มาดูกัน นะครับ ครับนี่น้ำมันออกมาแล้วครับ ครับ พอน้ำมันเริ่ม หยุดไหลแล้วเราก็กดลงไปนิดนึงนะครับ กดไล่น้ำมันออกนิดนึงครับ โอเคครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับน้ำมันออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะเอาน้ำมันออกมานะครับ นี่คือน้ำมันที่เราออกมานะครับโอ้ยฝุ่นเต็มแล้วครับ นะครับ ความสกปรกเต็มๆครับนะครับ แล้วเราก็ทำการหมุนครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกาครับไปเรื่อยๆครับ พอหลุดแล้วนะครับ เราก็ขยับ นิดนึงครับ เดี๋ยวยกออกมาได้เลยครับโอ้โห ดำปีเลยครับ นะครับดำมากครับ ไหลน้ำมันออกก่อน นี่คือสีของ กรองโซล่านะครับ ที่ผ่านการใช้งานมานะครับ เป็นการเติมน้ำมัน B20 B10 แล้วก็ดีเซลธรรมดานะครับ โอ้โห นะครับ หลายหมื่นโลแล้วครับ <laughs> นะครับ ก่อนถอดกรองมาครับ โอ้โห กรองมาแล้วครับ นี่คือสภาพกรอง ที่ใช้งานมานะครับทำปีเลยครับ โอเค ทีนี้นะครับเราก็ทำการทำความสะอาดนะครับ โดยใช้ทิชชู่นะครับ ทิชชู่ซับ เช็ดตามขอบ ฝุ่นนะครับ ถ้ามีแปรงขัดจะดีมากเลยนะครับ ดูความดำครับ สกปรกมากครับ ส่วนตัวนี้นะครับเรายกขึ้นนะครับ
โอ้ไม่มีใครมาช่วยกูเลย ทีมนี้ไม่ไหวขอบาย
แล้วก็
ทีมนี้ขอบายเลย
ข้างใน ดูสภาพเลยครับ ก็ไม่ให้ดูข้างใน เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ นะครับมาเช็ด เอาผ้าเอาอะไรก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นทิชชู่อย่างเดียวหรือเป็นผ้าอย่างเดียวนะครับ จากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการแกะ O-ring ออกนะครับ O-ring เดิมนะครับ แล้วเราก็เอา O-ring ใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ อย่างนี้นะครับ ครับ โอเคนะครับเรียบร้อยเราก็ประกอบคืนครับ คืนนะครับ แบบนี้แล้วนะครับ พอเสร็จแบบนี้แล้วนะครับเราก็ทำการเอากรองนะครับใส่ลงไปนะครับ กรองใส่ลงไปแล้วทีนี้นะครับ จะมี mark อยู่นะครับ เนาะ หมุนยังไงก็ได้นะครับให้ mark ตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับสังเกตเห็นไหมครับนะครับ mark ที่เป็นลูกศรนะครับ ที่เป็นลูกศรตัวนี้นะครับให้ตรงกับ ลูกศรด้านล่างนี้นะครับ ให้ตรงกันนะครับเวลาเราหมุนมานะครับมันจะตรงกันพอดีเวลาเราปิดตัว ฝาลงไปนะครับ มันก็จะตรงกันนะครับพอดีนะครับโอเคนะครับ นะครับทำการ ปิดนะครับกดลงให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการหมุนครับ อย่างนี้ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เราหมุนให้ จนแน่นเลยนะครับแล้วก็พยายามให้ลูกศรเนี่ยมาตรงกับ mark ตรงข้างล่างนี้นะครับ ลูกศรจะเป็นขีดนะครับให้ตรงกันนะครับ ถ้าหมุนด้วยมือไม่ได้เราก็ใช้นะครับ ไขควงนะครับล็อกตรงนี้ครับมันจะมีเที่ยวให้ล็อกอยู่นะครับตรงนี้ ก็ดันไปเรื่อยๆจนกว่าลูกศรจะไปตรงนะครับ ดันไปเรื่อยๆครับ พอเราเสร็จแล้วเราก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับปิดรูเดิมให้เรียบร้อยครับ รูน้ำมันออกนะครับ ปิดให้แน่นนะครับแล้วเราก็ทำการเสียบปลั๊กคืนเหมือนเดิมนะครับ จนดังแก๊กนะครับแสดงว่าได้ โอเคนะครับทีนี้ นะครับ เราก็ทำการปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มขึ้นมา ครับปั๊มให้จนเต็มนะครับ พอเราเสียบปลั๊กตัวแรกเสร็จแล้วนะครับปลั๊กตัวสีเทาๆนะครับถ้าเราต้องการลบโค้ดให้เราไปกด เปิดกุญแจไปที่สวิตช์ on นะครับประมาณ5วินาทีนะครับแล้วเราก็ นะครับมาเสียบตัวนี้นะครับ แก๊ปคืนนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับโค้ดก็จะหายไปนะครับแล้วเราไปสตาร์ทรถนะครับโค้ดก็จะหายไปนะครับ ครับสำหรับการทำ เปลี่ยนกรองโซล่านะครับของรถ Toyota Vigo นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะเพราะว่าทำด้วยดูมาจาก กลุ่มจากเพื่อนๆในกลุ่มนะครับเนาะเพื่อนในกลุ่มสอนทำแบบนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ